สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนตอนนี้ผมก็มาเที่ยวงานวัด มาดูสาวรำวง ในงานบุญกฐินสามัคคี ที่วัดเนินตะเคียน
ผมผ่านกันไปแล้วสองคืนนะครับผมงานมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะครับ
ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายนะครับผมมาร่วมสนุกกัน
งานบุญกฐินสามัคคี ปี สองห้าหกหก
นะครับผมในค่ำคืนนี้นะฮะ
ปีนี้เองครับ
ไม่รู้อ๋อ
งานเขาจัดได้ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับเพราะเขาประดับไฟแสงสี
อีคณะสามผัว
สวยงามน่ามาเที่ยวมาทำบุญมากๆเลยครับ มีสาวรำวงให้ดูด้วยครับมีสาวรำวงมี มีหนังกลางแปลงแล้วก็มีไอ มีลิเกให้ดูด้วยครับ ตอนนี้สาวรำวงก็กำลังเต้นอย่างสนุกสนานครับ แต่แต่มันมีเสียงเพลงดังตลอดทั้งคลิปเลยครับ ผมก็เลยตัดเสียงเพลงออก แล้วแล้วก็พากย์เสียงตัวเองใส่แทนเข้าไปครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ติดลิขสิทธิ์เพลงครับผมก็เลยจำเป็นต้องตัดเสียงเพลงออกครับเพราะว่าเสียงเพลงมันดังตลอดทั้งคลิปเลยครับ อาจจะเสียอรรถรสเสีย เสียอรรถรสเสีย เสียบรรยากาศในการรับฟังรับชมคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ติดลิขสิทธิ์เพลง ก็เลยต้องลบเสียงเพลงออกครับ นี่ให้ดูบรรยากาศครับ งานปิดทอง ฝังลูกนิมิต แล้วก็งาน งานบุญกฐินสามัคคีด้วยครับสองงานเลย เขาจัดพร้อมกัน พา พาเดินดูบรรยากาศงานงานวัดครับ งานบุญกฐินสามัคคีด้วย พามาดูลิเกด้วยครับ เขาไอทางวัดเขา จัดทำไฟประดับได้สวยงามมากๆเลยครับน่าไปถ่ายรูปเล่นมากๆเลย พามาดูลิเกอีกรอบหนึ่งครับ ลิเกน้องนิว ลิเกบ้านรุ่งสุริยาครับ น้องนิวแล้วก็ น้องนิดาครับ
น้องสาวตัวเองตบตี
ให้ดูบรรยากาศครับ
ด้านนี้ขอพักเอา
ถ่ายถ่ายไฟแสงสีสวยๆในงานบุญกฐินในงานวัด ของวัดเนินตะเคียนอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับให้ดูสักหน่อยครับ เห็นไฟมันสวยดีก็เลย ถ่ายมาให้ดูครับ เขาประดับไฟได้สวยงามมากเลยครับยามค่ำคืนมีมีคนมาเที่ยวเยอะพอสมควรครับวัดนี้ พามาดูลิเกอีกรอบหนึ่ง ลิเกคณะบ้านรุ่งสุริยาครับตอนนี้กำลังแสดงอยู่ หลังจากไอ้ดูสาวรำวงดู ลิเกเสร็จก็มาทำบุญมาไหว้พระขอพรมา ปิดทองฝังลูกนิมิตต่อเลยครับเพื่อความเป็นสิริมงคลมากราบไหว้พระประธานในอุโบสถด้วยครับ ถ่าย ให้ดูบรรยากาศ มากันมาทำบุญครับ ตอนนี้ญาติโยมก็กำลัง ทำบุญแล้วก็มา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 ให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์แล้วก็รับของดีจากหลวงพ่อครับ เขาประดับไฟได้สวยงามมากเลยครับ ตอนนี้ผมก็ทำบุญเสร็จแล้ว หลังจากทำบุญเสร็จก็มาถ่ายไฟแสงสีไฟประดับสวยๆในงานวัดซะหน่อยครับ